คีย์8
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 คีย์8ค่ะ
คีย์8จ้า
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โครงการสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เครือข่าย To be number one To be Key to Excellence ปีนี้เราจัดที่จังหวัด แพร่ครับผม ส่วนจะเป็นอย่างไรติดตามมากับพวกเรานะครับ
รู้สึกประทับใจได้มาเจอเครือข่าย แล้วก็ทาง ทีมแพร่ก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี
แล้วก็ทำให้เรารวมพลังให้เห็นถึงว่า To Be Number One ของเราเนี่ย มีเครือข่ายทั่วประเทศ แล้วก็สามารถขับเคลื่อนงานเพื่อป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด
มาศึกษาประสบการณ์ปีหน้าก็จะไปต่ออาจจะไประดับประเทศเลยก็ได้ค่ะ
ชอบตรงที่ว่า เขามีกิจกรรมที่ให้สมาชิกที่มาสัมมนาเนี่ยค่ะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันปีนี้มาแล้ว The best จริงๆค่ะ
มาครั้งนี้มาด้วยใจจริงๆมาเพราะจังหวัดแพร่เพราะคนแพร่เป็นคนน่ารัก
เราจะเน้นการระดมความคิดในเรื่องของ การดำเนินงานและการพัฒนา เพื่อเตรียมความพร้อมไปสู่การลงพื้นที่
เรากะว่าเราให้กรรมการตัดคะแนนไม่ได้เราต้องเป็นมืออาชีพจริงๆครับลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งกรรมการมาเหอะ สู้
และช่วงบ่ายนะครับจังหวัดแพร่ก็ได้พาเรามาที่สถานที่ท่องเที่ยวอันสำคัญของจังหวัดแพร่และหลากหลายเลยนะครับและก็พลาดไม่ได้ครับวันนี้เราจะไปให้กำลังใจที่โรงเรียนพิทยาลัยจังหวัดแพร่ครับ
ม่วนดีครับผมก็มีความสุขได้เห็นทุกคนมาจังหวัดแพร่เนาะมีโอกาสต้อนรับนะครับผมขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ